สบายดีพี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกคนมาเบื้องน้กากันลานค่อยเฮ็ดยางโอ้ยบีบอยสิเบิดกล่องบักใหญ่นั่นแล้วเฮ็ดยางป,ปูเป๊เจ้าเฮ็ดยางนางถ้วยนางถ้วยพ่อแม่ไปใส่พ่อแม่ไปการพ่อไปการแม่ไปการยังพอดีมาพ่อแม่ไปการยังพอดีมาพ่อแม่ไปทํางานยังพอดีมาเจ้าเม่นไผไปหับไปโองเรียนมาเต็งเรียนนะ โอ้ปลาน้อยทีเคไปหับมาแต่หงเฮียนเนาะมาก็มาเห็นถ้วยพี่น้องกินแต่เส้าแหละกับบริลลวงลายลายแหละเพื่อนกันมาล้างถ้วยท่าพ่อแม่เลิกงานมาก,ก่อนปราสานเพื่อนเลิกหงเฮียนมาก,ก่อนปลาไปหับนะปลาน้อยทีเคไปหับเอามาก็มาล้างถ้วยแล้วอยู่บ่สีแล้วอยู่บอ่อเนีได้กระเดให้มันแล้วเดลอกเด้อสู้บ่อสู้ส,สู้เพื่อไผ เพื่อแม่เพื่อพ่อว famille, ่าสันเพื่อไผรรู้เพื่อแม่เพื่อพ่อบ๊าดังๆเพื่อแม่เพื่อพ่อเดีคนจบนี่นักเรียนอยู่สันป .3 ไม่บ่เจ้าเฮียนอยู่ห้องไหนป .3 ป .3 โอ้ยเพียงมาจบเทปป .3 ล้างถ้วยกับเป็นพวกเรียนเลยพวกเรียนใดรู้มารีวิทักจังปามารีว้าไม่พวกเฮียนใด มาลีวิทักจำป่าเนาะเพื่อนกินนอนเลยตอนเรงก็ได้ไปหัาเ่าพี่น้องมาแล้วเพื่อนก็นเตรียมได้เวียกสองเวียกในปัดเฮื่อนแล้วเราปัดบ้านถูบ้านแล้วแล้วเพื่อนก็นจะมาล้างถ้วยซ้อยพ่อซ้อยแม่ว่าซานหลานคนสวยเนาะอุ้ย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 ,ยบ่วงขันเดียวล้างสามชั่วโมงเลยยังบบเซายังบบเล้วสิแล้วอยู่บ่ม,ม,มบีมีจานสามใบเนาะมีจานสามใบสิแล้วอยู่บ่ลูก ถ้วยนี้ว่แม่เจ้ากินข้าวแต่เสาคุณบอกแม่เมืม่อเสานี่กินข้าวกับหยั่งกินข้าวกับไข่ก,กินข้าวกับเจวบองแล้วก็ทอดไข่สันไก่เจียวอาหารลักของน้องปูป่เปนี่น้องคือน้องปูป่เปเด้อนี่เด้อพี่น้องปองไปเพื่อนว่าเออเอ่เอฟซีมาล้างถ้วยซอยใน <c oughs> ลนู้เอแม่เออเอฟซีล้างถ้วยซอยแน่ล้างถ้วยซอยซอยปูป่เปแน่ ลานซื้อยังแนะนำเนรู้ซื้อปูเปเบาดังแน่เพื่อนบิงินได้ซื้อปูเป๊ซื้อปูเป๊เฮียนอยู่มอดปอดอไรเฮียนอยู่ปอดสามโฮงเฮียนมาลีวีทักจำป่าแล้วอยู่บ่อถ้วยสามใบนี่แล้วเนาะหลังจากเจ้าล้างไปนี้แล้วเจ้าได้เอาน้ำไล่บ่รูกไล่บ่ถ้วยนี่ฮะไล่เอาน้ำสไล่ออกบ่ ไลเอาเขี่ยวล้างเขี่ยวล้างเขี่ยวล้างกบไว้ให้พ่อแม่มาเห็นเพื่อนจังยงมาเฮาเก่งเนาะอันนี้นักเรียนป .3 พี่น้องนักเรียนป .3 เนาะล้างถ้วยล้างถ้วยสิใช้เวลาอยุดจากหน้าที่กับโบหูเนาะอันนี้คือเด็กดีของบ้านนี้เนาะอันนี้เป็นหลานสาวของน้อยทีเคเองเด้อพี่น้องป้งไปมาล้างส้วยถ้วยแน่น้นองปูเป๋วสู้สู้ลูกส,สู้บ่สู้บ่ สู้สู <S <S ้ว้าดังๆนะเอฟซีพังน้ำสู้บ่สู้สู้เพื่อไผ่สู้เพื่อพ่อแม่เสือสู้เพื่อพ่อแม่ว้าอีกอีกดังๆ